Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ ถ้าเราเลือกหัวหน้าได้ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนจะมีคนที่เลือกงานแทบไม่ได้ มีอะไรก็ต้องทำ แต่มีบางคนที่มีความสามารถหรือจังหวะดีที่พอจะเลือกงานได้อยู่ ถ้าเรามีประสบการณ์หรือมีทักษะอะไรบางอย่างพอที่จะเลือกทำงานได้ นอกจากเรื่องค่าตอบแทน ซึ่งคงเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการเลือก การเลือกหัวหน้าก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะหัวหน้าสามารถให้คุณให้โทษต่อเรา สอนเราหรือแกล้งเรา มีแนวทางเดียวกันหรือขัดแย้งกัน จะส่งเสริมให้เราเจริญก้าวหน้าหรือคอยขัดไม่ให้ไปไหน หัวหน้าที่ดีจึงถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ หัวหน้ามีทั้งแบบเถ้าแก่และหัวหน้าแบบมืออาชีพ ถ้ามีโอกาสเลือกหัวหน้าได้เราควรพิจารณาจากปัจจัยอะไรบ้าง 1. ไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันหรือใกล้เคียงกันนั้นของเรากับหัวหน้ามีส่วนสำคัญมากๆ ถ้าเราชอบตีกอล์ฟแต่หัวหน้าไม่ชอบและไม่เข้าใจ การไปตีกอล์ฟจะดูเป็นการเสียเวลาเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าเกิดหัวหน้าเราชอบตีกอล์ฟแต่เราไม่ตี โอกาสที่จะได้มีโอกาสใช้เวลาด้วยกันแทบจะไม่มี บทสนทนาก็จะจืดชืด หรือถ้าเราชอบขับรถยุโรป แต่หัวหน้าเราชอบขับรถโตโยต้ารถญี่ปุ่น ก็จะต้องระวังว่าถ้าเราขับรถยุโรปมาทำงาน หัวหน้าเราก็อาจจะมองอย่างแปลกๆได้ หรือถ้าเราเป็นคนมาทำงานสายกลับดึก แต่หัวหน้ามาทำงานเช้ากลับเร็ว ก็ต้องอาจจะถูกเข้าใจว่า เอ้ย เราขี้เกียจก็เป็นได้ 2. แนวทางการบริหาร หัวหน้ามีทั้งแบบที่ลงรายละเอียดมากๆ กำกับดูแลตลอดเวลาคอยตรวจสอบทุกอย่าง กับหัวหน้าที่ปล่อยแบบสุดๆ ไม่ดูอะไรเลย ดูที่ผลลัพธ์อย่างเดียว บางคนอาจจะชอบแบบแรก เพราะได้ใกล้ชิด มีอะไรคอยถามไถ่ผิดถูกก็ว่ากันเลย แต่บางคนก็อาจจะชอบเป็นอย่างหลังที่หัวหน้าปล่อยให้อิสระได้ทำงานให้ลอง ถ้ามีอิสระแล้วสามารถปล่อยพลังแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ เป็นแนว tight loose tight คือบอกชัดเจนว่าอยากได้อะไร ปล่อยอิสระตอนทำและวัดผลเข้มข้นตอนปลายปี ซึ่งแบบนี้ให้คุณเลือกว่าคุณชอบแนวทางการบริหารแบบไหน 3. เราสามารถเรียนรู้อะไรจากหัวหน้าได้บ้าง หัวใจสำคัญมากๆในการมีหัวหน้าที่ดีก็คือเราสามารถเรียนรู้อะไรบางอย่างจากเขาได้ ในทางตรงคือเขามีทักษะหรือความสามารถอะไรบางอย่างที่เราไม่มี หรือยังเก่งไม่พอ การที่เราได้ทำงานกับเขาจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ได้เรียนรู้ ไม่ว่าหัวหน้าจะสอน หรือว่าจะใช้วิธีครูพักลักจำก็ยังได้ประโยชน์ ส่วนในทางอ้อม หัวหน้าที่สอนงาน มีความสามารถในการถ่ายทอด ที่สำคัญมีความชอบที่จะถ่ายทอด ก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ได้มาก แต่หัวหน้าที่ควรหลีกเลี่ยงคือ หัวหน้าที่บอกเราเป็นท่อนๆ ไม่ให้เห็นภาพรวม เห็นเราเป็นแค่ปัจจัยการผลิตที่ส่งเสริมเขา ทำไปไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่ม 4. หัวหน้าของหัวหน้าคือใคร โอกาสในการก้าวหน้าในที่ทำงาน คือได้ทำงานที่มีคุณค่าหรือเป็นโครงการสำคัญขององค์กร ถ้าหัวหน้าที่เราจะตัดสินใจทำงานด้วย เป็นคนโปรดหรือเป็นดาวรุ่งในองค์กร หรือรายงานตรงกับผู้บริหารที่ทำงานสำคัญมากๆ โอกาสที่เราจะได้ทำงานที่แสดงฝีมือถึงผู้ใหญ่ก็จะมีมากด้วย งานบางอย่างที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาในความสามารถเท่ากับคนอื่น จะทำให้เรามีโอกาสกลายเป็นดาวรุ่งของบริษัทได้ 5. วุฒิภาวะและ EQ เราสามารถแอบสอบถามเรื่องนี้จากพนักงานในบริษัทนั้นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่ง ลองสืบดูว่าเวลาที่มีปัญหาหนักๆ หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หัวหน้าคนที่เราจะทำงานด้วยนั้น มีปฏิกิริยาต่อเรื่องแบบนั้นอย่างไร เพราะเรื่องแบบนี้สำคัญต่อความเชื่อของเราเหมือนกัน ถ้าวุฒิภาวะและ EQ ไม่ตรงกันแล้ว เมื่อผิดพลาดพลั้งไปอาจจะถึงกับหมดอนาคตได้ 6. เป็นเถ้าแก่หรือมืออาชีพ บางคนอาจจะชอบทำงานกับหัวหน้าที่มีลักษณะแบบเถ้าแก่ คือกล้าได้กล้าเสีย ให้รางวัลทีก็อาจจะมากกว่าโบนัสปกติ แต่เวลาใช้งานก็อาจจะมีล้วงลูกบ้าง ใช้มั่วหลายๆงาน บางคนก็อาจจะไม่ชอบ เพราะอยากได้อะไรที่ชัดเจน มี KPI มีโบนัสที่ตรงไปตรงมา การทำงานกับมืออาชีพก็อาจจะต่างออกไป มีแผนก มีฝ่าย มีระเบียบ มีสายงานบังคับบัญชาชัด คาดหวังเรื่องผลตอบแทนก็วัดได้ แต่จะไม่มีอะไรที่หวือหวา ไม่ท้าทาย บางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็ไม่ชอบ เพราะขาดความตื่นเต้นในการทำงาน เรื่องแบบนี้เหมือนน้ำจืดกับน้ำเค็ม ถ้าปลาว่ายผิดน้ำ โอกาสที่จะเปล่งประกายก็จะลดลงอย่างมาก วิธีการทำความเข้าใจว่าหัวหน้าในอนาคตของเรามีไลฟ์สไตล์อย่างไร มีวิธีการคิดอย่างไร เชื่อในเรื่องใด มีลักษณะการทำงานแบบไหน สามารถเช็คได้ไม่ยาก จากการสัมภาษณ์พูดคุยก็อาจจะพอรู้ จากการถามคนที่ทำงานด้วยก็ได้ หรืออาจจะไปส่องดูโซเชียลมีเดียหรืออ่านบทสัมภาษณ์ถ้าหัวหน้าเคยให้สัมภาษณ์ในสื่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรทำการบ้านเป็นอย่างยิ่งก่อนการตัดสินใจ เพราะในชีวิตคนเราจะเปลี่ยนที่ทำงานหลายทีก็คงจะไม่ดีนัก และเป็นการเสียเวลาไปเปล่าๆ ในทางกลับกันหัวหน้าที่ดีก็อาจจะส่งเสริมเราให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดได้เช่นกัน การเลือกหัวหน้าที่เหมาะสมกับเราที่สุด ถ้ามีโอกาสเลือกจึงควรจะละเอียดเลือกให้ดีให้เหมือนกับเลือกคู่ครองเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเรามีความสามารถแค่ไหน มีทัศนคติในการทำงานที่ดีอย่างไร เราสวยหล่อพอไหมที่จะเพิ่มโอกาสให้ตัวเองเป็นผู้เลือก ตัวหนังสือในวันนี้จากเพจเขียนไว้ให้เธอ
มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ